เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม RyozIfeR caster สายกระสอบทรายนะครับ <laughs> ฮ่าวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Saint Seiya Awakening เอง แล้วก็เป็นอีกวันนะฮะ ที่จะต้องจารึกไว้ว่า วันนี้เราจะได้ God มิโร โอ้โห ขิงก่อนเลย <laughs> โอเค ใครดูอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกัน อ่า ไม่บังคับ ไม่บังคับ แต่บังคับติดตามเหมือนกัน <laughs> โอเคฮะ ก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกาชาตัวใหม่กันเนาะ God มิโรนะฮะ ก็รอคอยกันมาอย่างยาวนาน นี่ สุดยอด แมงป่องสวรรค์สุดเท่ มาพร้อมแผงหลังนะ ดรรชนีมิโรจะลงทัณฑ์แกเองป่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง วันนี้เราเอาอ่าคุณปู่ ชิออนเกราะดำมาแก้เคล็ดนะฮะเคล็ดขัดยอก เพราะวันนี้หลังน่าจะหัก อย่างเท่ แล้วก็วันนี้ไม่มีตู้แมวนะครับสำหรับใครที่จะเปิดนะ อันนี้น้องต้นในเดอะแก๊งเราบอกมานะว่าวันนี้เตรียมหลังหักกันได้เลยโหแม่งแค่ท่านั้นก็โคตรเท่แล้วคือแม่งต้องมีอะบอกเลย <laughs> ไม่ใช้ไม่ใช้ก็ต้องมีอะ อ่ะโอเคป่าเดี๋ยวเราไปซัดกันเลยนะวันนี้เราจะ <laughs> ดาวเรามีแค่ห้าร้อยกว่าวะ เอาโอเคแม็กสุดให้สามร้อยแล้วกัน มา โอเคฮะเออมันลืมไปดูแล้วว่าดาวอยู่ไหนวะช่างแม่งเปิดเปิดไป อ่ะ ขอแบบตูมเดียวได้เลยนะมั้ยวุ้ก็จะไปจบกันอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าเนอะนะฮะ หวังว่าจะได้แล้วกันไม่อยากหลังหัก วันนี้แบบกรีดการ์ดเยอะไม่ได้นี่ก็พยายามจะแบบเอา โอ้โหคาสามาตกใจเลยใจหายเลยเปิดมา เนื่องจากแผลเขาเรียกว่าผ่าฟันคุด ยังไม่หายดีนะแต่พยเออโอ้โหมีคนได้แล้วว่ะโอ้มิสเตอร์จ็อบโอ้จ็อบซัง แย่แล้ว ก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่ได้แบบกรีดการ์ดมากมายเนาะแต่พยายามจะแบบใส่ให้เต็มที่แล้วกัน เพราะว่า เซย่าเนอะ เปิดทั้งทีเงียบๆได้ไง โอ้โห <laughs> ลางไม่ดี <laughs> แม่งไม่น่า โอ้เปิดในกลุ่มดาวที่ไม่มีกลุ่มดาวแล้วกัน เกซูโนวาจัดจัด ไป เฮ้ยมีคนได้ตัดได้อีกแล้วต่อหน้าต่อตา โอ้แต่ตัดสินใจจะเปลี่ยนดาว โอ้ลางไม่ดีเลยอะนึกว่าอาแฟนได้อีกแล้วอะ โอ้ขอเป็นอาเรียวได้ไหมอะ เราไงวะเราเราหมุนซ้ายไม่ค่อยดีโอ้โหคุณก็ได้อีกให้มันออกรัวๆเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าเราหมดแต่ลีลาวะยิงแม่งเลยกันในจังหวะนี้ มัวแต่แบบหมุนไปหมุนมา โอ้ตาย นี่เราจะไม่มีเราจะไม่มีดาวเหลือเปิดตัวอื่นกันแล้วนะเนี่ย โอ้ นี่เราใช้ดูไปกับเกมอื่นหมดแล้วแน่ๆเลย นี่ตั้งแต่วันนั้นเนี่ย โอ้เสียงเริ่มไป คือถ้าใครดูคุกกี้รันแล้วไอตัวคิปเปอร์เอาค้างโอ้ค้างแบบนี้ต้องต้องสูตรเดิมละ ค้างแบบนี้ต้องมาแล้วแหละ คือมาเหอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือแม่งค้างจริงนะเนี่ย เฮ้ย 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 เอาเฮ้ยค้างเฉย อ้าวชิบหายทิ้งไว้กลางทางเฮ้ยค้างจริงดิ เฮ้ยเน็ตก็อยู่นะ ยังไงวะเนี่ย อ่ะแล้วไงอ่ะ แล้วไงคือเปิดไม่ได้เหรอแก อ่ะแล้วมันไม่เปิดด้วย อืม กุมหัวเลย เฮ้ยมันแบบ <laughs> มีคนได้ตัดหน้าอีกแล้วอ่ะ โอ้วันนี้ตาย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  เอาแล้วมาผ่านดาวเล่นแล้วกันโอ้โห คือเขาแบบ เขายิงกันยังไงก็ได้นะเดี๋ยวนี้ทำไมเราแบบ มันจะเทพเจ้าแห่งความเกลือเกินไปละ เอาแล้วไปยิงดาวเดียวอีกโอ้ my god โอ้ เนี่ยแล้วดูแบบโกฟงโกเซนไม่มาเลยนะ คือแบบ โอ้โหค้างให้ค้างให้ลุ้น โอ้โหหน้าหล่อเหมือนกันนะผิดตัว โอ้ cutscene ก็มี โอ้คุณพี่ครับไวๆเลยฮะ คือไม่ต้องจับมือผู้ใด โอ้โหจะดีดเพลงพี่ตูนก็ไม่ฟังแล้ว โอ้ย อยากจะร้องเพลงแสงสุดท้าย โอ้โห เปิดกาชาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจเร็วๆโอ้โห กับเกลืองที่ขวางเอาไว้เป็นขวากหนาม เออ สุดแหลมคมทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว วันนี้อุตส่าห์ชิงเปิดแบบไวๆแล้วคือแบบมันแบบไม่อยากให้มาแย่งเหรียญนะจริงๆแบบกดทิ้งกดขว้างนะเนี่ย ปึ๊บ <laughs> โอ้โหตัวที่มา ไม่อยากได้ตัวที่อยากได้ไม่มา คนอื่นแม่งออกกันรัวๆ โอ้คนที่โพไซดอน โอ้โห อ่ะ พี่ขอจบสี่ร้อยกันน่าจะดีกว่าดูทรงขอพี่เหลือไปกดตู้แมวเปิดตัวอื่นนะครับ โอ้โห โอ้โหฮีโหเลยฮีโหเป็นงานบวชเลย โอ้ย อีกสองทีได้ไหมอะขออีกสองที อีกสองที พอแล้วพอแล้วสี่ร้อยสี่ร้อยกดโหขอตบัดสารละสี่ร้อยเถอะ แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปดูกันว่าแบบ ว่าเราผลประกอบการเราโดนไปเท่าไหร่นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีไว้เหลือเปิดตัวอื่น โอ้โหไอโฟนิตี้ อ่ะจึกสุดท้ายฮะ แม่งเอ้ย อ้าเงียบกริบ ชื่อไม่ขึ้น พังพังแน่ๆ โอ้เรียบร้อยฮะเดี๋ยวขอกลับไปขอกลับไปออกไปเอาดาวแป๊บนึง โอ้โห ไม่รู้จะพูดคำไหน บาโซสุดๆรับเลยรับเลยแล้วเดี๋ยวเหลือเศษเท่าไหร่เราไปกัน โอ้อีกอีกห้าสิบจะครบสองร้อยอ่ะไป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  ให้มันจบจบกันไปอีกห้าสิบเดี๋ยวนะขอเข้าร้านค้าก่อน โอ้จะปวดกรามจะปวดเหงือกแป๊บนึงร้านค้าไม่อยู่ไหนมือสั่นแล้ว <sighs> ตาจะไหล ทำไมเดี๋ยวนี้เปิดตัวกาชามันไม่เป็นใจเลยวะ แป๊บนึงบางทีปูมันอาจจะขังเกินไป แป๊บนึงนะ ปูคือถ้าผมเปลี่ยนปูแล้วแล้วมันได้เนี่ยแม่งแน่ๆเลยนะคือแม่งแน่ๆเลยนะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหขอพลังแย้แปลงร่างแล้วกันไอตัวนี้แล้วมา ไป ดูเจ้าตัวไหนแล้วหมดศรัทธาหมดศรัทธาในในวัดแซงโทรี่แล้ว เดี๋ยวเราเปิดอีกห้าสิบเนอะอันนี้สิบละ เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยเดี๋ยวคนอื่นแย่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเปิดเว้ยขอก่อน เปิดอะไรแย่ๆตอนนี้วะ เกมมันเปิดทั้งวันเล่นตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ขอก่อน ขอก่อนขอขออีแม่ง อย่ามาแย่งเรานะอย่ามาแย่งเรา อืบ อือหลอกค้างๆอย่างนี้หลอกค้างๆ ไอ้ยี่กบเท่าไหร่หรอวะ กบเท่าไหร่วะ เท่าไหร่ไม่รู้แต่แม่งเกลือเท่าเดิม โอ้ย แม่งน่าจะประมาณนี้แหละแม่งน่าจะประมาณแม่งน่าจะประมาณอีกสักทีนึงอะ โอ้ โหเลนมึงออกไปหมดแล้วสินะ โอ้ย เอาละที่สุดท้ายอะ โหดหัวตัวสวยๆอึ๊บ เลซิเฟอร์ เลซิเฟอร์ อี โอ้โหปลาเรียกชื่อ โอ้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  แม่งเอ้ย เอ้ยดูนึงรีบออกไปดูรีบออกไปดูรับไปเท่าไหร่วะ อี สองร้อยจริงด้วย ไม่ได้เว้ยสามร้อย ไป นี่แม่งเพื่ออะไรวะ เรื่องความสะใจล้วนๆ อีกร้อยนึงเหรอ จังแม่งอีกร้อยนึงแล้วกันโอ้โหอืม พูดอะไรไม่เคยทำไม่เคยได้สักที เฮ้ยขอเหอะ สามร้อยนะ ไปแล้วฮะสิบแรก โอเคฮะใครอยู่ที่บ้านก็ โอ้โห เป็นกำลังใจพี่ด้วยฮะ ยี่สิบ เออไม่มีอะไรมาเลย โอ้ แก มันจะหมดตัวแล้วด้วย สามสิบ ทำไมเหมือนน้องฝูดคูณเหมือนเรียนปหนึ่งวะ ไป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  เออสี่สิบ เร็ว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  เร็ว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 ไอ้ บอกแล้ว เฮ้ย อยากได้ต้องได้ เออ โอ้โห ขิงไว้ก่อนคลิป ไม่ได้นี่ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกท้ายรถสิบล้อที่ไหนเลยเนี่ย โอ้โหบางทียมทูตก็มาในรูปแบบของรถสิบล้อและรถตู้และแท็กซี่เลยฮะ โอ้สุดยอดดัชนี มิโรต้วนอี้โอ้โหขยี้ใจ เอาละฮะ โอ้โหจะขอบคุณเสด็จเตี่ยใส่แผงหลังก็กระไรอยู่อ่ะขอบคุณแหละ จริงๆแล้วขอบคุณใครรู้ไหมฮะ บอกเลย ขอบคุณใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ปู่เชียออนเนี่ย คืออุตส่าห์แบบโอ้โหเอามาแบบแก้เคล็ดขัดยอก ซีมาโลชั่นอะไรอย่างนี้ แม่งไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้โหอำนาจปู่ เกลือล้วนๆ เนี่ยเขาก็ได้ต่อเราด้วยนะโอเคครับโอ้โหดีๆทุกคนที่ได้ด้วยนะ โอเคเรียบร้อยฮะนี่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วเนอะ เราเรามาเรามาเก็บมาเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ ตัวเราเต็มแน่เลยอะ นั่นไงว่าละรับรับได้หมดไหม อ่าเรียบร้อยรับไม่ได้จริงด้วย โอเคเดี๋ยวขอไปเคลียร์ตัวแป๊บนึงฮะอ่ะโอเคครับในที่สุดก็หาตัวเจอสักทีโอ้โหลบตัวไปเยอะมากตะกี้ ก็ ต้องเรียกว่าไงเดียวโหเกือบแบบเนี่ยคอแตกเลยใช่ไหมเสียงแบบเริ่มไปแล้ว <laughs> ฝืนกรี๊ดจริงๆยังกรี๊ดมากไม่ได้นะฮะก็โอเคเพื่ออรรถรสของทุกคนที่ดูแล้วกันเนอะก็หวังว่าจะเขาเรียกว่า สะใจกันไป <laughs> จริงๆก็จริงๆก็เรียกว่าสะใจได้แล้วนะ คือแบบจะหมดเนื้อหมดตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอไปดูกันว่าแบบเราใช้ไปสิริรวมเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้สองร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเยอะอยู่แหละ เพราะว่าเราตั้งต้นแบบน้อยมาก เราตั้งต้นเพียงแค่ห้าร้อยกว่าๆเองเนาะ นะฮะ แล้วก็เหลือกันแค่แบบนิดเดียวอะไรเงี้ย อืม นะครับ ก็หวังว่าจะเขาเรียกว่าได้รับความสนุก กับการดูเปิดกาชาไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงสำหรับตัวอื่นๆมาก็จะเปิดให้เรื่อยๆ เราจะอยู่กันเขาเรียกว่า โอ้ตราบชั่วฟ้าดินสลายสำหรับเกมนี้นะฮะ <laughs> พูดไปหนังช่องช่องแบบหลายสีแล้ว เราพาดพิงเขาไม่ได้นะฮะ โอเคฮะ วันนี้ก็ เดี๋ยวคงต้องลากันเพียงเท่านี้เนาะนะครับ ส่วน skill อะไรก็แวะไปดูในกลุ่มพวกอ่าของ Saint Seiya Awakening ได้เลยนะ เพราะเพื่อนๆ พี่ๆน้องเขาเรียกว่ารีวิวหรือว่าทำกันไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เขาเรียกไปหาดูในกลุ่มได้นะ เพราะตอนนี้พี่แบบเขาเรียกว่ามาเปิดกาชาอย่างเดียวแล้วกัน ส่วนเรื่อง skill ไปดูในกลุ่มดีกว่า ชัวร์กว่าเยอะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ผม RyozIfeR caster สายสอบทรายต้องลาไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่รอบหน้านะ ก็ยังไงถ้าใครไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า ได้ตัวแล้ว บ๊ายบายจ้า